สวัสดีครับ มาส่งงานนะครับผม Haval H6 PHEV นะครับผม คันนี้ติดฟิล์มทั้งคันเลยนะครับผม เป็นฟิล์มกันรอยนะครับ เกรด TPU หนา 190 ไมครอนนะครับผม แล้วก็เคลือบเซรามิก 9H นะครับ ติดฟิล์มกรองแสงรอบคันนะครับ 80 60 ซันรูฟติด 80 นะครับ แล้วก็มีพ่นกันสนิมนะครับ ไม่ใช่ตัวเก็บเสียงนะครับ พ่นกันสนิมแบบปกตินะครับ มาดูความสวยก่อนครับ ความเงา รถที่ติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยจะมีความเงานะครับผม จะดูมีมิติความฉ่ำความ gloss เขาจะสูงกว่านะครับ ดูมีมิติของสีรถนะครับสรีระทรวดทรงต่างๆ ก็จะเห็นความเป็น curve อะไรพวกนี้ก็จะชัดเจนขึ้นนะครับผม หลังคาสปอยเลอร์หลังเนี่ยติดหมดเลยนะฮะ ติดหมดทุกชิ้นนะครับ piano black พวกนี้ก็ติดนะครับนี่ข้างล่างนะฮะตอนติดเนี่ยโลโก้พวกนี้เราแกะออกหมดนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะฮะแล้วก็จะติดเข้าไปที่หลังนะครับ มาดูใกล้ๆ เห็นไหมฮะ ก็จะเรียบเนียนเหมือนรถไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ เหมือนเราเป็นรถปกตินะครับ แต่จริงๆอ่ะเรา wrap ฟิล์มมาหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับดูมุมนี้ฮะดูสันรถดูเหลี่ยมรถนะครับ ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ จะไม่เห็นรอยฟิล์มเลยนะฮะเพราะฟิล์มจะถูกยัดเข้าไปลึกที่สุดเท่าที่เราจะสามารถจะสอดเข้าไปได้นะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่พวกนี้จุดนี้ก็จะมีความ เรียบเนียนนะครับผมชิ้นงานก็จะดูแนบนะฮะ piano black พวกนี้ฮะ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันเหมือนยังไม่ได้ติดนะครับ นี่ก็จะทำให้ความสวยงามของรถมากขึ้นนะครับ ปกป้องได้จริงแล้วก็สวยงามจริงๆครับผม นี่ทีเด็ดเลยนะครับ กระจังหน้ากระจังเนี่ย ฟิล์มกันรอยเนี่ยไม่ต่ำกว่า300ชิ้นนะครับ เพราะว่ามีตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาจากข้างบนเลย ตัวฮาวงฮาวาวมีหมดนะครับ ไฟหน้าครับมีหมดเลย เส้นสายพวกโครเมียมมีหมดเลย พลาสติกพวกนี้นะครับ เรามีน้ำยาเฉพาะในการเคลือบให้นะครับ พลาสติกพวกนี้ บริเวณที่เป็นด้านหน้านะครับผมข้างในเนี้ยเราก็จะมีน้ำยาเคลือบให้นะครับ เดี๋ยวมาดูฟิล์มกันรอยภายในนะครับคันนี้ติดฟิล์มเต็มคันกับซานี่ฟิล์มภายในเราแถมให้เลยนะครับ อันนี้ก็ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะสวยไหมฮะเรียบเนียนเงานะครับผมตัวที่เป็นสี rose gold พวกนี้นะครับ ก็จะติดไปด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัยเห็นไหมฮะ สวยงามมากพวกนี้ติดหมดเลยนะฮะ เส้นสายต่างๆนี่ติดให้หมดเลย หน้าจอนะครับ ข้างลงข้างล่างติดให้หมดเลยนะครับผม คันนี้เต็มระบบครับครบวงจรสุดเลย จบครบในที่เดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ ผม Zhane Car Spa นะครับยินดีให้บริการนะครับ จะพ่นสนิมอย่างเดียวเคลือบเซรามิกอย่างเดียว หรือจะทำสองอย่างติดฟิล์มหรือจะเอาแบบชุดใหญ่เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ฟิล์มกันรอยนี่มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ ครึ่งหน้านะครับ หมื่นกลางๆนะครับหรือว่าจะเอาทั้งคันก็อยู่ที่ 30,000 40,000 นะครับ 50,000 จนถึง 100,000 ก็มีนะครับผมมันอยู่ที่ความต่างของ เกรดของฟิล์มนะครับผมโปรแกรมที่มันพ่วงออปชันต่างๆอย่างเช่นจะเอาฟิล์มตัวท็อปเอาเซรามิกตัวท็อปเนี่ยฮะเราสามารถจะเจรจาแล้วก็ตกลงกันได้นะครับผมไม่ตายตัวนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยครับ Zhane Car Spa นะครับหรือว่าโทรมาก็ได้ 0855365646 นะครับเดี๋ยวแอดมินจะดูแลให้นะครับ